คือเลยครับคือเลยครับ โดนเลยครับ
เฮ้ยเอาสบายฮะ
อาบน้ำครับอาบน้ำ
นี่กระเป๋าหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
ดูครับดูครับ มาดู คุณแม่กินน้ำครับ ดูพี่มิ่งตัวเล็ก แกล้งคุณตาครับดูครับแกล้งคุณตาครับ ดูครับ วันนี้แกล้งคุณตาครับดูครับไม่ให้คุณตาไปไหนเลย แกล้งคุณตาอย่างเดียว ดูครับดูดูดู ดูส้นตูดครับโอ้ย
ตี
ไปแล้วครับ
ตีหัวเข้าบ้านก็ตีหัวเข้าบ้านวะเนี่ย
ไปแล้วครับ ชนปุ๊บแล้วก็วิ่งหนีหาแม่เลยครับ ตัวเล็กครับ ดูครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกช่องทางสวัสดีครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
พบภายน้อยมิ่งมงคลครับผม
ดูครับ แกล้งคุณตาอย่างเดียวครับ
หยดถัดมาก็นี่นะครับ
ดูครับ ดูครับ
ร่าเริงแจ่มใสครับโดนหยดน้ำไม่แค่ไม่กี่หยดนะครับกระเด็นใส่เนี่ย
ดูครับดูดู
โอ้โห เว้ย
วันนี้พี่มิ่งของเรา
คันนะ คันจังเลยครับพ่ออ้วนครับคันครับผมเออ
แกล้งอยู่นะครับ
เออ คันครับ
ถู
การตีครับ
คันครับ
โอ้ถูอย่างนี้เองอู้ถอย
ถูขักหลาย ระวังไม้ไผ่บาดหลังเด้อ
โอ้เออ อึ๊บ
ระวังไม้ไผ่บาดหลังเด้อไปแล้วครับไปแล้วครับดูครับ
อาสมอเหรอ
ดูครับ
นี่
ดูครับดูครับ
อย่าให้หลุดไปได้นะพวกอ้วนนะ
ดูใกล้ครับ
ระวังนะผมหลุดไปได้แล้วโดนเลยนะ
ดูครับ มีใครฝากตีตูดไหมครับ ฝากมาได้นะครับฝากตีตูด ดูครับ ดูความน่ารักของพี่มิ่งของเราแบบ ไอ้ เฮ้ยไอ้ ป๋าอ้วนมันทำอะไรตูดผมนี่
เอาสมออ้วนเนี่ยฮะนี่ฉายอะไรเนี่ย
เสียวตูดจริงเลยเนี่ย ดูดูคันตูดครับ โดนน้ำไม่ได้ครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งหางยกหางชี้ฟ้าไปแล้ว กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ดูครับดูครับดูครับ โอ้โหวิ่งชนไม้เลยครับ จะ ตามมาชนตะป๋าอ้วนครับป๋าอ้วนแกล้งเมื่อกี้ ดูครับดู นี่ ดูครับ
อู้
โอ้ย
ดีไรดีนะบอก
เป็นไรครับเมื่อกี้ครับเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรครับ
ครับ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว ปฏิบัติการสวนรอบคอกแล้วครับ
ดูครับ ดูครับดูครับ
โอ้ยเบาเบาเบา
เฮ้ยเฮ้ย ดูครับดู
เบาเลยครับ
เจอเอ้ยเฮ้ย
อ่า มาแล้วมาแล้วครับวันนี้อยากเล่นครับวันนี้อยากเล่น
เออเอ้าโอ้โห ดูครับ โอ้โหดูดู ดูคันครับคัน
จะอยู่ไหมเนี่ยเออ
คัน
เออ
ดูใกล้ๆครับ
เออ
คันนะครับ
โอ้ย โอ้ยพูดตั้งแต่พูดตั้งแต่ปลายยังโคนเลย โอ้ย
สงสัย ไม่ได้อาบน้ำครับคันครับ น้ำไม่อาบ
โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้
ไปแล้วครับ โอ้ยล้ม
ดูครับ
ประเภทนี้เขาเรียกว่าตีหัวเข้าบ้านครับ เออไปแล้วไปนู่นเลยไปนู่นเลย
ดู คุณ
เอาละคิดไปที่กันนึงมันจะไม่สอบกัน
ตาพริก อาบ น้ำให้ คุณแม่หางดีครับ
ไม่ได้ไหม ไปนู่นเลยนะ
คันครับคัน
พัดอีกแล้ว เดี๋ยวมึงถือเดี๋ยวมึงถือ
ดูครับ
เอาดิถึงหน้าพาเบาเฮาเฮา
ดูครับ
เฮ้ย
ดูครับคุณตาพริก ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับโดนเลยครับ
เฮ้ยอัสบาฮะ
อาบน้ำครับอาบน้ำ
อุ้ยกระเป๋านี่เฮ้ยเฮ้ย
ดูครับดูครับ
เฮ้ย
ดูครับ ดูครับเฮ้ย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 
นี่ไหนไม่เย็น
เฮ้ย
ต่อไปเป็นการพังคลองนะครับพังรั้วแล้ว
คันครับคันครับ ผมจะออกไปให้ได้ครับ ผมมาอยู่ในนี้ครับผมจะออกไปเล่นกับเพื่อนครับ ดูครับดูดู ดู ดูดูครับคัน ดูครับ ดูดู ดูครับ ดูครับคันคัน คันครับ ขนาดอาบน้ำไปแล้วยังคันครับ เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเล่าใส่นี่นะคนเล่าเนี่ยมัน
เกาไห้บ่นะขั้นบ่ ดูคุณแม่ เป็นยังไงอยู่นี่คือเกาคักเกาเนี่ยเถอะใส่มาเบิ้ง คุณแม่มาดูให้ครับว่าเป็นอะไรครับ เป็นอะไรถึงคันดูครับดู ดู ดู ดูครับ จะไปใส่นั่นเอียเอีย สิขึ้นไปใส่อุ้ยอุ้ย ปีนรั้วครับ คุณแม่อ้าวเป็นยังไง เบิ่งเบิ่ง ขั้นยัง คุณแม่ก็มาเกาให้ครับ
คิดไปเปล่า
ดูครับ
ที่ไป
เออไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูครับเอาเอาเอา เอาสิไปไหนนั่นสิไปไหนวิ วิเอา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  ปีนรั้วอย่างเดียวครับ ฮึด ฮึด เฮ้ยสิไปสิไปไหน
ถอย
สิไปไหน
เดี๋ยวมา ไป เอา
ดูครับดูครับ ดูครับดูดูคัน
มิ่งมิ่งมามิ่งมา
เอา
ครับมิ่ง
เอามิ่ง มิ่ง
มิ่งครับมา
แม่ไปแล้ว
มา
เอา คุณแม่ไปแล้วครับ พี่มิ่งของเรายังมาถูอยู่เนี่ย ดูครับ เอาไปทำไมยะแม่ไปแล้วแม่ อุ้ย เอาเอา เอา เยะ ไม่สนใจแม่เลยครับ คุณแม่ไปนู่นแล้ว
เร็วมิ่ง
ทำแผลเสร็จก็จะกลับเอาไป
มาลูกมาแล้วมาแล้ว
ผูกไว้ที่เดิมนะครับ อ้าว
ชอบครับชอบ
ไม่ไปครับ คงสนุกครับ ดูครับ
ที่ไฟที่ไม่ได้ไหนไม่เล่นเลย
เอา เอีย เอาเอา
เห็นมาเห็นมา
มิ่งมิ่ง แม่ไปแล้วเป็นแม่ ว่าไปบ่ ไม่สนครับไม่สน คันครับผมคันเอาเอา ดูครับ ดูดู เอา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  เอาไปแล้วครับเอาแม่หาย ไปแล้วครับ วิ่งตามแม่ไปแล้ววิ่งตามแม่ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งขาตุกตุกแล้วก็หาย
วิ่งหางขี่ฟ้าไปเลยครับ เขาเก็บหนีหนีก่อนแล้วเจ้าของมาถูหลังตัวตรวจอยู่
ดันเป่าดันลงดัน
ดูครับ
เป่า
ดูครับ ดูครับ
โอเค
ทำความสะอาดแผลเสร็จก็ย้ายที่ผูกครับ นี่ผูก
เอาเอา
ผูกหน้าคอก หน้าบ้านหลังใหม่เลยนะครับ ดูอาการของ คุณแม่เวลาคันครับ ดูครับถูต้นไม้ ดูอาการของคุณแม่เวลาคัน
เฮ้ย เฮ้ย
ดูดูเสียเสื่อมิ่งทำตามคุณแม่ ถูต้นไม้ ดูครับ
เอา เอาเอาเอา เอา
ดูครับ ถูใครถูมันคุณแม่ถูข้างบนลูก ถูข้างล่าง ดูครับ เอ้า
นี่ท่านี่ไหม
ดูท่ายืน
เฮ้ยท่าประจำเลยกันดิท่าประจำเลยท่าประจำโต๊ะ
เจมเจม ท่ายืนเจมเจม ท่าประจำ ดูครับ ตึ๊ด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  ดูครับ ดู ผมก็คันเหมือนกันนะครับดูครับ ดูท่าดูท่าถู ดูคุณแม่ถูข้างบน ท่าเดียวกันเลยครับ เอาเอาเอาเอียงนี่เอียงนี่เอาเอา เอา เอา นอนครับ หาที่นอนครับ พิงเอา เอา เอาเอาเอา ไปนอนยังหันมานี่ เอา สะท้อนมีแสง เล็กน้อยนะครับ ดูท่านอน ดูครับดูดู โอ้ ฝากภาพสวยๆไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ